ก็ พบกันอีกแล้วครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำ คลิปมาตั้งหลายวัน จริงๆแล้วก็ ยังหาเป้าหมาย ในการทำคลิป ให้ลงตัวนี่ยังไม่ค่อยจะลงตัว เพราะที่ผ่านมามีทั้งทำเพลง เป็นคลิปข่าวบ้างวิเคราะห์ข่าว แต่จริงๆแล้วส่วนลึกๆแล้วจริงๆอ่ะ ก็อยากจะทำอะไรที่มันมีสาระ แล้วก็ประเทืองปัญญาให้กับ ทุกๆคนที่เข้ามาชมนะครับ จริงๆแล้ววันนี้ ผมก็ได้ไปเจอหนังสือ เสริมสร้างกำลังใจ ของ คุณวินเลียววารินนะครับ จริงๆแล้วผมก็เป็นแฟน หนังสือที่ท่านทำมาหลายเล่มแล้ว แต่เนี่ยเล่มนี้ก็ เพิ่งได้มา เหตุผลที่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า วินเหลียววารินจริงๆแล้วว่าหัวข้อเนี้ย บางคน ที่ว่าเป็นมนุษย์ ในตัวเมืองเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกว่าฉันจะต้องรีบไปทำงานก็ต้องตื่นเช้า แต่ในความหมายที่ผมพอจะจับความได้เนี่ย คือเขาหมายถึงว่า คนที่ตื่นเช้า แล้วตื่นมา แล้วคิดด้านบวกเนี่ย มันมีจุดมุ่งหมายในชีวิตแตกต่างกัน คือ ผมจะลองอ่านแค่บทความแรกที่ผมรู้สึกว่า มันเป็นที่มาของหนังสือของท่านนะครับ เหตุผลที่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า มีคนเคยวิเคราะห์ว่า เหตุที่ชาวโอกิ นาวาแห่งญี่ปุ่น มีอายุยืนยาวเพราะมีทัศนคติที่ดีในการมองชีวิต ชาวโอกินาวาเนี่ย ก็เคยมีคนไปทำการทดลองอยู่เหมือนกันว่าทำไมประชาชน ในเมืองเนี้ยทำไมถึงมีอายุยืนยาวและแข็งแรงด้วย พวกเขามองว่าทุกวันเป็นวันดี พวกเขารอคอยวันรุ่งขึ้นเหมือนเด็กน้อยในคืนคริสต์มาสอีฟ หรือคืนก่อนตรุษจีน รอคอยวันสำคัญที่กำลังมาถึงพร้อมของขวัญคริสต์มาสและแตะเอียด้วยหัวใจที่ตื่นเต้น ชาวโอกินาวานั้นก็ยังมี ปัจจัยในเรื่องของพันธุกรรม ที่ทำให้อายุยืนเพราะว่าเป็นชุมชนที่มีคนอายุ100 ปีเยอะมากที่สุดในโลกเลยนะครับ ก็ปัจจัยทางพันธุกรรมมีผล ต่อทำให้อายุยืนเพราะว่าลูกหลานพ่อแม่ เป็นร้อยละ 25 ส่วนร้อยละ 75 ก็เป็นทั้งเรื่องอาหาร การออกกำลังกาย โภชนากร การสังคม การเกื้อกูลทางจิตใจ ทำให้ชาวโอกินาว่านั้นมีอายุยืน อันนี้ผมขอเสริมไปนิดนึง ชาวญี่ปุ่นเรียกชื่อเหตุผลที่ตื่นขึ้นมาตอนเช้าอย่างนี้ว่า อิคิงะอิ ซึ่งเป็นปรัชญาการมองชีวิตอย่างหนึ่ง อิคิงะอิมาจากคำว่าอิคิแปลว่าชีวิตหรือมีชีวิต กับคำว่างะอิแปลว่าคุณค่า ที่ผมพูดไปเนี่ยผมว่ามันเหมือนกับสอนตัวเองด้วย เพราะว่าการมองโลกในแง่บวก ถึงแม้จะมันจะค่อนข้างจะสวนทางกับ ความเป็นไปในชีวิตประจำวัน ที่เราต้องตื่นมาบางทีตื่นมาฟังข่าวก็เป็นในด้านลบ ทีนี้เรามาพูดวันนี้เพื่อจะ เติมพลังงานบวก ลงไปบ้าง กับ คนที่ยังสนใจที่จะมี พลังงาน energy ที่ด้านบวก ผมก็เลยคิดจะ ทำคลิป เป็นลักษณะ นี้นะครับ อิคิงะอิคือคุณค่าของการมีชีวิต คือสิ่งที่มีค่าพอให้เราอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป คือเหตุผลที่เรายังลืมตาในตอนเช้าและหายใจต่อไป คือเหตุผลที่เราทำงานทุกวันโดยไม่บ่น คือเหตุผลที่เรายังยิ้มได้แม้ในวันที่มีอุปสรรคขวางหน้า อิคิงะอิอาจจะเป็นจุดหมายหรือเป้าหมายในชีวิต ซึ่งผลักดันเรา เช่น ความปรารถนาจะเรียนจบคณะใดคณะหนึ่ง หรือประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ความจริงแล้วมันครอบคลุมกว้างกว่าแค่จุดหมาย เพราะจุดหมายนั้นสิ้นสุดได้ แต่ชีวิตมีมากกว่านั้น อิคิงะอิไม่เกี่ยวกับเรื่องฐานะเงินทอง สถานะสังคม ไม่ต้องมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ จึงจะอยากตื่นขึ้นมาในตอนเช้า คนร่ำรวยจำนวนมากก็ตื่นเช้ามาทำงานเช่นกัน ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าเราทุกคนมี อิคิงะอิ ทุกคนมีเหตุผลที่อยากมีชีวิตต่อไป แน่ละ ในชีวิตจริงหลายคนอาจไม่มีเหตุผลอะไรที่จะอยู่ต่อไป บางคนไม่เคยคิด ที่ บางคนไม่เคยคิดอยากอยู่ในโลก ไม่อยากเจอวันพรุ่งนี้ ที่ตื่นทุกเช้าก็เพราะความจำเป็นต้องเลี้ยงเมียหนึ่งลูกสองกับหมา3ตัว และชดใช้หนี้คงค้างอีก20ปี ไม่ค่อยมีอารมณ์ตื่นขึ้นมาดูฟ้าวันใหม่เลย แต่ในเมื่อเราเกิดมาแล้ว เราจะเลือก ใช้ชีวิตแต่ละวันอย่างไร ทุกข์หรือสุข สมมุติว่าเราต้องย้ายบ้านไปอยู่ณสถานที่ไม่คุ้นเคย ยกตัวอย่างเช่น คุก เราจำเป็นต้องปรับตัวให้อยู่ในสถานที่นั้น เราจะต้องเลือกว่าจะอยู่ในนั้นอย่างทุกข์ไปตลอดหรือว่าสุขเท่าที่เป็นไปได้ขึ้นกับว่าเรามองโลกอย่างไร อันนี้ผมขอแทรกที่ว่าในกรณีเมื่ออดีตมีนักการเมืองที่โดนจับเข้าคุก โทษฐานคอร์รัปชัน อะไรนี่แหละครับก็คงหลายปีแต่ตัวท่านหลังจากออกมาแล้วก็มาให้สัมภาษณ์ว่า จริงๆแล้วอะตอนแรกก็ต้องปรับตัว เพราะตอนแรกเลยอะมีความรู้สึกอยากฆ่าตัวตายไม่อยากอยู่ไม่อยากมีชีวิตอยู่ในสถานที่คับแคบ แต่ในขณะที่กำลังคิดนั้นก็ ทางเรือนจำเขาก็จะมีพระ มาสอนวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็สอนธรรมะพื้นฐาน ซึ่งตัวเองก็เลยลองทำปฏิบัติ ซึ่งไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็มีเวลา ดูลมหายใจแล้วก็ สวดมนต์ไหว้พระ เป็นประจำ ทุกๆเช้าและเย็น จนทำให้เกิดกิจวัตรประจำวัน จนเกิด ปัจจัยในการที่เห็นคุณค่า ในการทำสมาธิแล้วก็มีธรรมะเป็นที่ยึดเหนี่ยวทำให้ มีสติในวันต่อวันทำให้ลืมความทุกข์ว่าเมื่อไหร่เราจะออกเมื่อไหร่เราจะออกทนทรมานเหลือเกินตรงนี้มันก็เลยทำให้ท่าน ไม่ได้ค่อยคิดถึงตรงนั้นก็เลยอยู่ไปอย่างมีความสุขในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวัน ซึ่งก็ยังดีที่ท่านโชคดีที่ว่าท่านมีธรรมะเป็นที่ยึด อิคิงาอิจึงเป็นวิธีมองชีวิตมากกว่ารูปแบบ อิคิงาอิมีนัยยะของความรู้สึกพึงพอใจที่ได้อยู่ในโลก รู้สึกเต็มตื้น รู้สึกว่าชีวิตมีค่า รู้สึกว่าได้ทำงานที่ถนัดและเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นสิ่งนี้ทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าที่ทำให้เราอยากอยู่ต่อยิ้มได้เมื่อตื่นขึ้นมาในตอนเช้ารู้ว่ามีสิ่งที่น่าสนใจรอเราทำ จะมองอย่างนี้ได้ต้องมีโลกทัศน์ที่กว้างและความรักเต็มหัวใจ คำขันเรื่องหนึ่งเปรียบคนมองโลกแง่ดีกับไม่ดี หรือหากพูดในบริบทนี้ก็คือคนที่มีอิคิงาอิกับคนไม่มี คนที่อยากตื่นขึ้นมาในใช้ชีวิตในวันใหม่เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วจะ ทักทายพระเจ้าว่า Good morning God อรุณสวัสดิ์พระเจ้า <coughs> ส่วนคนที่ไม่อยากตื่นมาพบกับวันใหม่ตื่นขึ้นมาร้องว่า Good God morning เวรกรรมเช้าอีกแล้วเหรอ มนุษย์ส่วนใหญ่มีชีวิตอยู่ในโลกด้วยสัญชาตญาณเกิดเรียนทำงานแต่งงาน สร้างครอบครัวทำในสิ่งที่สังคมขีดเส้นให้เดินชีวิตตามระเบียบสังคมมาตรวัดของเราคือความสุขกับความสำเร็จ แต่บางครั้งเราควรถามตัวเองในเชิงจิตวิญญาณว่า เรามาทำอะไรอยู่ในโลกนี้ เราชอบชีวิตที่เรากำลังใช้อยู่หรือไม่ เราอยากตื่นเช้าวันพรุ่งนี้มาเดินหน้าต่อไปไหม ถ้าไม่ ทำอย่างไร เราจึงอยากพบวันใหม่ด้วยหัวใจเบิกบาน เพื่ออะไร ก็เพื่อให้เราสามารถพอใจในการมีชีวิตอยู่ อิคิงาอิชี้ว่าเราควรหาเหตุผล หรือเข้าใจเหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่หายใจต่อไป เพื่อชีวิตที่ดีมีความหมายขึ้น การพบอิคิงาอิจำเป็นต้องเข้าใจชีวิต ค้นหาตัวเอง มองลึกในจิตวิญญาณของตนเอง แต่ก็ต้องเข้าใจชีวิตในมุมกว้าง ทั้งชีวิตของตนเองและชีวิตทั้งปวง เพียงแค่คิดว่าการเกิดมาในสภาวะชีวิตแบบมนุษย์เป็นความอัศจรรย์ก็น่าจะเป็นอิคิงาอิที่จะอยู่ต่อให้ครบเทอม และรู้ว่าเรามาทำอะไรอยู่ในมุมนี้ของจักรวาล หลายคนมีภาพว่าคนมีความสุขคือคนที่สามารถนอนตื่นสาย การทำงานคือภาระและความทุกข์ แต่คนที่มีอิคิงาอิมองอีกด้านหนึ่ง พวกเขาอยากตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เพราะมีความสนุกของชีวิตที่รออยู่ การได้ทำงานใหม่ๆ สร้างสรรค์ของเล่นใหม่ ความสนุกของการทำงาน ปราศจากงานก็รู้สึกว่าชีวิตเป็นของจอกแหนที่ลอยตามยถากรรม สตีเฟน เฮอร์กิง นักวิทยาศาสตร์เรืองนามผู้ใช้ชีวิตอยู่บนรถเข็นมาหลายสิบปี ยังคงทำงานต่อเนื่องทั้งที่ร่างกายเป็นอัมพาต เขาเขียนว่า การทำงานให้คุณมีความหมายและจุดประสงค์ และหากปราศจากงานชีวิตก็ว่างเปล่า อิคิงาอิทำให้เขาผ่านชีวิตมาได้จนวันนี้ อิคิงาอิไม่ใช่ของเล่นที่รอเราอยู่ในวันพรุ่งนี้ แต่คือความสามารถที่จะสร้างของเล่นชิ้นใหม่ในวันพรุ่งนี้ ความสนุกมาจากการสร้างมิได้มาเพราะโชค เราอยากตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เพราะเรามีความหวังและความเชื่อว่าเราสามารถทำให้พรุ่งนี้เป็นวันดีได้ และเพราะเรามีคุณค่าพอรับวันดีๆอีกหลายๆวัน อรุณสวัสดิ์ชีวิต <laughs> บทนี้ก็จบแล้วนะครับ มุมมองของหนังสือเล่มนี้ของคุณวินเหลียววาลินเนี่ยครับ มันก็เป็นมุมมองที่บางคนก็ตั้งข้อแม้ว่ามันคงจะทำไม่ได้ เพราะในเหตุการณ์แต่ละวันที่เราตื่นมา มันมีแต่แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นในเรื่องการทำงาน การหาเป้าหมายของชีวิต แต่ผมก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่เคยมีอคติกับการใช้ชีวิตไปวันๆ เพราะว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ที่สังคมเขาขีดเอาไว้ครับเช่น การประสบความสำเร็จการมีชื่อเสียงการมีเงินทองซึ่งแน่นอนมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ แต่ฉะนั้นถ้าเรามีความเรียกว่า ความพอใจในสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เรามีความทะยานอยากเราก็ยังมีเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนจากความทะยานอยากที่มีความเข้มข้นทางการเห็นแก่ตัวเราก็มีความทะยานอยาก เขาเรียกว่าพอเพียงนะครับชีวิตพอเพียงนะครับ ก็ ขอขอบคุณครับที่ติดตาม สอนศิลปะครูโท ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใน EP หน้าเดี๋ยวผมจะหา คำพูดในหนังสือดีๆที่มีกำลังใจเติมเต็มกันและกันเพราะในช่วงเวลานี้ไม่มีอะไรสำคัญกับ เท่ากับคำว่ากำลังใจนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ